50 with Meow สวัสดีค่ะเหมียวเองนะคนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำตอนอายุ 50 เนาะตอนนี้ก็เกษียณหรือลาออกมาได้จะ 2 ปีแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็น part 2 นะก็คือเรื่องของสังคมที่ทำงานกับการเอาตัวรอดอย่าง คลิปที่แล้วเนาะถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ไปย้อนฟังก่อนนะ จะได้เรียบเรียงได้ถูกเนาะ ก็ยังไงอะมันทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองอยู่ที่ mindset ของเราเนาะไม่อยากให้มองว่ามันเป็นการเอาตัวรอด ในการทำงานเพราะมันจะเป็นเหมือนสนามรบ <laughs> มันจะเป็นเหมือนสนามรบแล้วมันจะทำให้เรารู้สึก negative ท้อถอยหรืออะไรอย่างนี้เนาะให้มองว่าเราจะมีวิธีการยังไงเนาะที่จะทำให้เราอยากตื่นขึ้น ลุกออกจากเตียงนอนแล้วก็อาบน้ำอาบท่าเนาะไปทำงาน ทำงานให้มันมีความสุข ประมาณอย่างนั้นถึงแม้มันจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าเหมือนฟื้นเหมือนอะไรบ้างแต่ถ้าเราคิดอย่างนี้ตลอดเรื่อยๆนะ mindset ของเรามันจะเริ่มอยู่ในจิตอยู่ในใจของเราเนาะแล้วเราก็จะยอมรับสภาพทุกๆอย่างของที่ทำงานได้เองเพราะที่ทำงานนะ สังคมที่ทำงานบางคนเลือกได้เนาะบางคนเลือกไม่ได้เรา ไม่ใช่ว่าเราจะเลือกสังคมที่เราจะอยู่ได้ทุกๆครั้งไปยิ่งสังคมที่ทำงานเพราะอะไรเพราะอย่างบางครั้งมันมีข้อจำกัดหลายๆอย่างเราไม่สามารถลาออกได้เราไม่สามารถเดินหนีออกมาจากตรงนั้นได้เนาะเราก็ต้องอดทนแล้วก็ปรับตัวเราเองปรับมุมมองเราเองเราไปแก้ไขคนอื่นไม่ได้แก้ไขคนอื่นไม่ได้เลยเด็ดขาด <laughs> ไม่มีใครยอมให้เราแก้ไขนอกจากเราแก้ความคิดตัวเราเองเนาะลองย้อนไปดูนะว่า4ข้อเนาะ4ข้อที่แล้วเอาทวนก็ได้คือ1เราทำงานเพื่อเงินท่องเอาไว้ทำงานเพื่อเงินทำงานเพื่อเงิน2เราต้องเรียนรู้ผู้คนที่เราทำงานด้วยหรือคนที่อยู่รอบๆเราเนาะ ทั้งคนที่แบบ ยิ่งคนที่เขาคิดไม่ดีกับเรา เรายิ่งต้องเรียนรู้จากเขาเนาะเรียนรู้นิสัยแล้วเราจะได้ปรับตัวเราเองนี่แหละที่จะทำงานกับเขาให้ได้ระวังตัวเองให้ได้ว่าเราต้องระวังอะไรกับคนนี้คนนี้เป็นนิสัยอย่างนี้อย่างนี้เราจะต้องระวังหลังของเรายังไงเนาะไม่ให้โดนแทงเวอร์นั่นเองเนาะ ก็เป็นลักษณะที่ว่าเราหนีจากเขาไม่ได้อะ มีอย่างเดียวคือยอมรับเขาแล้วก็เรียนรู้เนาะเรียนรู้ว่าเขาเป็นบุคลิกลักษณะยังไงแล้วจะต้องทำงานยังไงด้วย ต่อไปก็คือเรื่องการสื่อสารเนาะฝึกเรื่อง ทักษะในการสื่อสารให้ดีนะแล้วก็ ข้อที่4ก็จะเป็นเรื่องของการที่เราไม่ก้าวก่ายงานของคนอื่น วันนี้ก็เริ่ม ข้อที่5ข้อที่5คือ เรา ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะ อย่าคิดว่าเราเก่งที่สุดไม่ใช่เราทำงานในบริษัทเราเป็นเพียงแค่หนึ่งฟันเฟือง ให้งานมันหมุน ให้งานมันหมุนเลื่อนไปได้ด้วยดีเนาะเราเพียงแค่หนึ่งฟันเฟืองเท่านั้นคนอื่นๆก็เป็นหนึ่งในฟันเฟืองขององค์กรเราเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นในการที่เรามาทำงานด้วยกันเยอะๆ ความคิดเห็นที่แตกต่างมันมีเราต้องโอเพนเนาะเราต้องยอมรับในความคิดเห็นที่แตกต่างลองฟัง ความคิดเห็นของคนอื่นดูเนาะแล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีคนที่เก่งกว่าเราอีกมากมายเนาะแล้วก็ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปอะไรมาก เราทำงานรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดใครที่อยากจะเก่งอยากจะพราวอยากจะโชว์พาวอยู่ ปล่อยเขาไปเลยตามสบายฉันขอทำงานตามหน้าที่ของฉันรับผิดชอบของฉันเท่านั้นพอไม่ต้องไปสนใจเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องไปอยากรับฟังไม่อยากไปอยากได้ยินว่าใครจะต้องมาชมเราโอ๊ยฉันเก่งเธอเก่งอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้อง ให้เจ้านายจ่ายเงินเดือนเราจบพอละ ต่อไปข้อที่6คือความจริงใจ ความจริงใจเนี่ยมันจะทำให้เราเนาะทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้ากับทุกๆคนได้ เข้ากับทุกๆคนได้ถึงแม้คนคนนั้นจะไม่จริงใจกับเราเนาะคนคนนั้นไม่จริงใจกับเราก็แล้วแต่ เพราะอะไรเพราะว่าความจริงใจมันจะทำให้เราลดความเขาเรียกว่า ความตั้งแง่ความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือความ negative ความคิดลบเนาะความ bias ความคิดลบกับบุคคลอื่นเราจริงใจในการทำงานเราจริงใจกับองค์กรเราจริงใจในงานของเราเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องจริงใจกับคนด้วย อะไรที่ มันเขาเรียกว่าต่อให้บุคคลคนนั้นเนาะถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนที่ ปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลเนาะแต่ให้เราย้ำเอาไว้เลยว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่องานของเรานะ ทุกๆคนที่มาทำงานไม่ต่างกับเราเลยไม่ต่างกับเราเลยทุกๆคนมาทำงานมาหาเลี้ยงชีพมาหาเลี้ยงครอบครัวมาหาเลี้ยงตัวเองเนาะก็คือต้องการเงินนั่นเองทุกๆคนมีที่มาที่ไปที่แตกต่างกันเราไม่รู้เลยว่าคนคนนี้ที่เขามีนิสัยอย่างนี้กับเรามาเราไม่รู้เลยว่าประสบการณ์ที่เขาเจอมาเมื่ออดีตเมื่อก่อนเนาะที่เขาทำงานที่อื่นๆที่เขาเคยเจอมาเขาเจออะไรมาบ้างคนเราในการที่มาทำงานกันเป็น10ปี20ปี30ปีแต่ละคนมีบาดแผลมีเรื่องราวที่จำฝังใจมีเรื่องราวที่เขาระแวงมีเรื่องราวที่เขากลัวเนาะเพราะฉะนั้นประสบการณ์ต่างๆมันสะท้อนออกมามันสะท้อนออกมาในบุคลิกลักษณะอะไรต่างๆของเขา ถ้าเกิดเราต้องทำงานกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่คอยจะ แว้งกัดหรือคอยจะอะไรกับคนอื่นเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเจออะไรมาบ้างถ้าเราคิดอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเห็นอกเห็นใจ <laughs> เห็นอกเห็นใจเนาะแล้วก็ช่างเขาเถอะช่างเขาเถอะเอาจริงๆอ่ะที่เรามีมุมมองความคิดอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีมุมมองเพื่อคนอื่นนะเรามีมุมมองเพื่อตัวเราเองเพราะเราไม่อยากให้จิตใจเรามันขุ่นมัวเกิดเกลียดชังเกิดความที่เรา ไม่เขาเรียกว่าเกิดความเกลียดชังเกิดความริษยาหรือความที่ไม่ชอบ อะไรใครเนาะ มันจะทำให้เราใจเราเองนี่แหละขุ่นมัวคนอื่นเขาอยากจะเกลียดเขาจะอยากจะโกรธเขาอยากจะอะไรกับเรานั่นก็คือปัญหาของเขาไปเนาะตัวเราเองเรามีให้คือความจริงใจที่ทำงานด้วยกันเนาะอยากให้งานออกมาดีที่สุด ต่อไปนี้ทำยากทำกันยากจริงๆข้อที่7คือ การเอางานเนาะวางไว้ที่ทำงานก่อนที่เราจะกลับบ้าน เพราะ การที่เรากลับบ้านน่ะมันเป็นกลับบ้านกลับห้องพักกลับ ออกจากที่ทำงานมันเป็นช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อนเราได้รีแลกซ์เราได้ฮีลใจตัวเองเนาะบางคนมีครอบครัวเนาะมีลูกมีเต้ามีสามีมีภรรยา บางคนไม่มีบางคนมีน้องแมวน้องหมาเนาะกลับไปอย่างเงี้ย เราไปให้เวลากับตรงนั้นไม่ต้องไปพะวงไม่ต้องกังวล กับงานแต่ทีเนี้ยหลายๆคนนะทำไม่ได้ หลายๆคนทำไม่ได้ เราแนะนำนะเราแนะนำคือ เราเคยใช้วิธีอย่างนี้ ก่อนกลับบ้านสักก่อนเลิกงานอะประมาณ20ประมาณ 15-20 นาทีเราจะมานั่งเราจะเอาบุ๊กเอากระดาษหรือเอาโน้ตบุ๊กอะไรของเราก็ได้นะ แต่เราจะชอบเป็น paper เป็นกระดาษนะเราชอบเขียน เราโบราณโบราณหน่อยแล้วกัน <laughs> เราก็จะจดงานที่ค้าง จดงานที่ค้างจดงานที่มีปัญหาของวันนี้ลงเอาไว้บนโต๊ะเนาะไล่เรียงเป็นข้อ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  งานที่ค้างที่ต้องทำต่อมีอะไรบ้าง งานที่มีปัญหาที่ยังสางไม่เสร็จมีอะไรบ้างเนาะ นั่นแหละเราก็จดเอาไว้แล้วเราก็กลับบ้านปล่อยให้งานมันนั่งรอเราอยู่บนโต๊ะที่ทำงานเรากลับบ้านเราก็ไปใช้เวลากับครอบครัวไปให้เวลากับตัวเองเนาะไปนอนหลับพักผ่อนให้ดีไม่ต้องกังวลเพราะคิดไปมันก็ทำอะไรไม่ได้มันกลับมาบ้านแล้วเนาะคิด เขาเรียกว่า ต่อให้คิดมันก็ไม่ช่วยอะไร อันนี้สำหรับคนที่สามารถคัดงานออกมาตรงนี้ได้เนาะแต่บางคนเนี่ยเหมือนกลับบ้านแล้วยังมีโทรศัพท์เนาะยังมีโทรศัพท์ตามหลอกหลอนอีกไอ้นั้นก็แก้ปัญหาไปก็รับโทรศัพท์แก้ปัญหาไป แล้วก็วางหูก็จบไปแล้วก็ถ้าเรา เขาเรียกว่าอะไร เราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันจะทำให้เรา คนที่จะโทรมาหาเราเขาก็จะเริ่มเกรงใจกับเราด้วยเนาะ พอทีนี้ กลับบ้านไปทำกิจกรรมทุกสิ่งอย่างเนาะนอนหลับพักผ่อนอะไรให้เพียงพอตื่นเช้ามาอาบน้ำอาบท่าเตรียมมาทำงาน ให้มาทำงานให้มาถึงโต๊ะทำงานก่อนสัก20เนาะก่อนสักครึ่งชั่วโมง20นาทีอะไรประมาณนี้เนาะอาจจะทำนู่นนี่นั่นก่อนแล้วก็มาที่โต๊ะทำงานประมาณ15นาทีก่อนที่เราจะเริ่มงานแล้วเราเริ่มมาอ่านสิ่งที่เราโน้ตสิ่งที่เราจดเอาไว้เมื่อวานนี้ว่างานที่ค้างที่เราต้องทำมีอะไรบ้างอ่านและเราจะคิดว่าโอ้ต้องทำนู่นนี่นั่นตุ๊ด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 งานที่มีปัญหาอะไรบ้างเนาะทีนี้คนเราเมื่อเราได้มีการพักผ่อนได้มีการนอนหลับเต็มอิ่มมีการพักผ่อนสมองมันจะแล่นเนาะสมองมันจะดีมันจะคิดได้มันจะคิดปิ้ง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 ขึ้นมาเนาะ ว่าวันนี้ยังไงอะไรยังไง ถามว่าบางครั้งปัญหาบางอย่างมันแก้ไขไม่ได้ จริงๆนะเราเคยเจอปัญหาบางอย่างมันแก้ไม่ได้ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องคน บางใครที่เคยเป็นหัวหน้าคนเนาะ ลูกน้องไม่ถูกกัน <laughs> ประสาทจะกิน ประสาทจะกินมันไม่รู้จะคิดวิธีไหนมันก็คนมันไม่ถูกมันต้องทำงานด้วยกันบางครั้ง เราก็ไม่แก้ เราก็ไม่แก้เราก็ไม่สนใจเราก็สั่งงานพวกมันจะต้องทำตามนั้นก็คือเหมือนต้องปลงอ่ะแล้วก็ให้เวลาทุกสิ่งอย่างเนาะให้เวลามันพัดผ่านไปไอ้พวกมันสองคนที่มันไม่ถูกกันสุดท้ายมันรู้ว่ามันก็ต้องทำงานกัน แล้วเราก็แก้ไม่ได้เราพูดยังไงโน้มน้าวยังไงพวกมันก็ไม่มาจับมือถือแขนกันเนาะสุดท้ายมันก็อยากได้เงินเหมือนกับเราแหละมันก็ต้องทนฝืนที่จะทำงานร่วมกันไอ้นี่มันก็เราเคยเจออย่างนี้เหมือนกันตอนแรกเราประสาทจะกินนะเราประสาทจะกินแบบสมองจะ เหมือนสมองจะระเบิดเลยจะทำยังไงให้ลูกน้องเขารักใคร่กลมเกลียวกันสุดท้ายเราก็รู้ว่าเราทำไม่ได้เนาะเราก็ต้องปล่อยไปแต่เราเวลาจะจ่ายงานหรือจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องระวังเพราะว่าคนมันไม่ถูกกันบางครั้งมันทำงานมันมีความโยนกันมั่ง โบยกันมั่งหรืออะไรอย่างนี้เนาะเราต้องระวังตรงนี้ด้วย นั่นแหละก็ มันเป็นเขาเรียกว่า เทคนิคเนาะเทคนิคสำหรับคนที่ไม่สามารถ วางงานเนาะแยกงานกับแยกเรื่องส่วนตัวได้เราอยากให้ทดลองทำแบบนี้นะ ลองทำดูสัก พักใหญ่ สักพักใหญ่เราจะเริ่มมีการที่แบบว่า พอจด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 แล้วเราจะรู้แล้วว่าเราฝากชีวิตไว้กับอีกระดาษแผ่นเนี้ยได้ ฉันกลับบ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยมาอ่านเธอนะ ฉันไม่ได้ลืมไปไหนแต่ฉันขอพักสมองพักอะไรสักแป๊บกลับบ้านไปกินข้าวไปเมาส์มอยเนาะไปเล่นน้องแมวน้องหมาไปอยู่กับครอบครัวเนาะแล้วก็ไปนอนเนาะพักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่ เพราะว่าคิดมากไปก็แก้ปัญหาไม่ได้อ่ะทีนี้ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ท่องจำไว้ ท่องจำไว้ในสมองเหมือนกับข้อแรกก็คือเราทำงานเพื่อเงินเนาะเพราะฉะนั้นนายจ้างเราบริษัทเราจ้างเราเพื่อมาทำงาน เพื่อมาทำงานเพื่อมาแก้ไขปัญหาให้เขา เพราะฉะนั้น ตราบใดที่งานยังยุ่งตราบใดที่งานยังมีปัญหานั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเรายังมีความสำคัญเขาจะไม่ไล่เราออก <laughs> เขาจะไม่เลิกจ้างเรานั่นเองเนาะยิ่งสถานการณ์ทุกวันนี้ยิ่งแย่เนาะสถานการณ์เศรษฐกิจน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นบางคนที่มีงานก็ให้รักษางานเอาไว้ งานเนาะถ้าไม่มีปัญหาไม่มีความหยุมหยิมไม่มีนู่นไม่มีนั่นไม่มีนี่เขาไม่จ้างเรามา เขาไม่จ้างเรามาแน่นอน เขาไปจ้างใครก็ได้ที่ไม่ต้องมีความรู้ต้องไม่ต้องมี skill ไม่ต้องมีอะไร ที่เรายังทำงานในตำแหน่งนี้ได้ นั่นแสดงว่าเราจัดการงานเนาะจัดการปัญหาให้กับบริษัทได้ จงมีความภูมิใจเนาะแล้วก็ถ้าเกิดปัญหามันเยอะๆแยะๆดาหน้าเข้ามา เราก็บอกว่าเรานั่นแหละเราก็ตั้งสติเนาะจดเป็นข้อๆทำอะไรก่อนหลัง แก้ปัญหาไปเป็นเปลาะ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 พอเราแก้ปัญหาไปแต่ละครั้งแต่ละอย่างแต่ละครั้งแต่ละอย่างเนี่ยเราจะมีความภูมิใจในตัวเองนะว่าเฮ้ยฉันแก้ปัญหาได้นะฉันทำมันผ่านไปได้นะโอ้คิดว่าจะไม่ไหวแล้วแต่สุดท้ายเราก็ทำมันได้ นั่นแหละมันก็เป็นความภูมิใจของเราด้วยเนาะแล้วก็ คือ เราเจอหลายๆคน บ่นงาน บ่น บ่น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 ไม่รู้จะบ่นอะไร ไอ้นู่นไม่ดีไอ้นั่นไม่ดีไอ้นั่นโอ้คนนั้นก็ไม่ดี งานมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องมีแต่เราให้แก้ไข เราก็อยากจะถามว่า ถ้าไม่อยากมีปัญหาไม่อยากจะเจอ อะไรนะ คนที่ไม่ชอบเนาะ ไม่ต้องแก้ปัญหาใดๆลาออกจากงานมาอยู่บ้านจ้าไม่ต้องได้เงินนั่นแหละเพราะฉะนั้น ท่องเอาไว้นะจ๊ะ เราทำงานเพื่อเงินนายจ้างเขาจ้างเราเนาะบริษัทเขาจ้างเราเพราะ ให้เราไปทำงานแล้วก็ไปแก้ปัญหาให้เขา มันเป็นที่มุมมองมันเป็นที่ mindset ของเราเนาะให้เราผ่านเนาะให้เราผ่านแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ ต่างๆนานาตรงนั้นได้ที่เราบอกแล้วว่าสังคมการทำงานบางครั้งเราหนีมันไม่พ้นอะเราหนีมันไม่ได้อะ เราก็ต้องปรับ mindset ของเรา ลองทำดูนะ8ข้อนะ2 part ยาวจุกๆเลย <laughs> เรานะโหอยากจะมีถ้าพูดเรื่องงานอ่ะมีให้พูดเยอะ แต่วันนี้ตัดแค่นี้ก่อนเฮ้ยแค่นี้ก็เหนื่อยแรงแล้ววันนี้น้องหมาไม่สบายด้วยวิ่งแล้วก็เอาน้องหมาไปที่ทำไปโรงหมอก็ไม่ได้ด้วยนะไปเวทนะไปอะไรนะไปโรงพยาบาลสัตว์ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นหมาที่ค่อนข้างดุแล้วก็ตัวใหญ่มากเอาไปยากก็ต้องถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็ไปอธิบาย ให้คุณหมอเขาฟังเนาะเอายามาก็ต้องมายัดยายัดอะไรอีกโอ้ยอะไรมากมายก่ายตะเกียง ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันแล้วก็มีความสุขในการทำงานด้วยละกันนะบายบายจ้ะเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะวันหยุดสุดสัปดาห์จ้ะบ๊ายบาย